ขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีกันนะคะสำหรับนิวสบายดีค่ะ นิวขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Week Story นะคะ เมื่อเช้านี้อย่างที่นิวให้เพื่อนๆเห็นนะคะ คือนิวทำกับข้าว รีบทำกับข้าวเลยตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะวันเนี้ยนิวได้รับมอบหมายค่ะ ก็คือเป็นเป็นงาน ที่จะต้องรับช่วงต่อจากคุณซีเจกระทันหันเนาะแต่เดี๋ยวคุณซีเจก็จะตามมาก็คือนิวจะต้องพาพี่ทารากอนไปดู โรงเรียนโรงเรียนมัธยมนะคะ ที่พี่ทารากอนจะต้องเรียนใน ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็คือปีหน้าไม่ใช่ปีนี้นะคะ ซึ่งพี่ทารากอนก็จะจบแล้วทีนี้เนี่ยตามโรงเรียนต่างๆเขามีข้อมูลเขาก็ส่งใบเหมือนเชิญชวนให้เราไปดูไปดูสถานที่เนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้นิวจะต้องพาพี่ทารากอนไปดูโรงเรียนมัธยมที่สถานที่นี้นะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุปซอลาค่ะ ก็ไม่ห่างจากบ้านเราห่างกันประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า นาทีประมาณนี้นะคะ ถ้าขับรถไปนะคะ ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาที ถ้านั่งรถไฟไปก็คงจะแบบไม่ถึงนะคะ แล้วแต่นิวก็ไม่เคยนั่งนิวกะเวลาไม่ถูก ใดๆเลยก็คือนิวจะต้องพาพี่ทารากอนไปก่อน เดี๋ยวคุณซีเจจะขับตามไป เพราะว่าวันนี้คุณซีเจทำงานที่ออฟฟิศในเมืองค่ะ นิวก็เลยต้องทำงาน ทำหน้าที่ตรงนี้แทนคุณซีเจก่อนช่วงแรกนะคะ พาไปก่อน เดี๋ยวคุณซีเจจะไปถมไปสมทบไปสมทบที่นั่น แล้วก็ นิวจะต้องพาน้องน้ำรินไปด้วย แล้วก็น้องหมาจะต้องอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่ง ใดๆเลยใดๆเลยนะคะ นิวก็จะต้องเอาเครื่องอ่าจะบอกว่า เอากาน้ำร้อนไปไปคืนด้วย นิวซื้อมาค่ะ นิวซื้อมาเมื่อวานนี้ที่อุปซอลาอุปซอลาเนี่ยแหละค่ะ กาน้ำร้อน เพราะว่าอันที่มีอยู่อะเสียแต่ด้วย ที่นิวจะไปคืนเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ เพียงแต่ว่า เขามีระบบแบบว่าเสียงเตือนเวลาน้ำเดือดแล้ว แล้วก็เวลา สตาร์ทเครื่องเนี่ยสตาร์ทเครื่องทำความน้ำร้อนและเสียงก็จะปี๊บปี๊บซึ่งตรงนี้นิวไม่ค่อยถูกใจค่ะ นิวก็เลยว่าจะไป เอาไปคืนแล้วก็ซื้อยี่ห้อเดิมที่เราเคยใช้นะคะ เอามาเหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่านิวชอบแบบเงียบๆอ่ะ ซึ่งเขาดีมากนะเขามีระบบ ระบบแบบว่า อุ่นน้ำร้อนให้ให้ให้น้ำร้อนตลอดอะแต่ว่ามันไม่เหมาะกับเราไงคือเขาดีเขาไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติเพียงแต่ว่าตัวนิวเองเนี่ยนี่แหละที่ผิดปกติ ซึ่งกล่องเขาก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็ถือเป็นการรีวิวให้เขาไปในตัวเนาะแต่ว่า ไม่ไม่เหมาะกับเราเราก็จะไปคืนเขาซึ่งไม่มีปัญหาที่นี่เนาะถ้าเราไม่พอใจสินค้าถ้าเราไม่ทำของเขาพังเราก็สามารถเอาไปคืนได้นะคะได้เอาเงินคืนหรือว่าเปลี่ยนสินค้าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะซึ่งเดี๋ยวนิวรอบนี้นิวก็จะเปลี่ยนเป็น กาน้ำร้อนที่นิวเคยใช้ เหมือนอันอันเครื่องเก่านะคะเครื่องเล็กก็ก็ไม่เป็นไรก็ไปเปลี่ยน ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะเพราะว่า เพราะว่าที่นี่เขาง่ายๆเขาพูดง่ายๆอยู่แล้วก็ ก็จะเป็นคลิปง่ายๆเดี๋ยวยังไงก็จะพาเพื่อนๆไปนิวไม่แน่ใจว่าในในโรงเรียนประถมที่เขาเปิดตัวนี้เขาเหมือนเขาเปิดโรงเรียนให้เราเข้าไปชม เหมือนกับว่าไปชมไปดูสถานที่เหมือนเขาโปรโมทโรงเรียนเขาไปในตัวเนาะนิวไม่แน่ใจว่านิวสามารถเก็บภาพได้ไหมแต่ถ้านิวเก็บภาพได้นิวก็จะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาจบคลิปด้วยกันหลังจากที่นิวกลับมาจาก พาพี่ทารากอนไปชมโรงเรียนมัธยมในอนาคตเนาะว่าเขาชอบไหมเขาถูกใจไหมเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายหลายโรงเรียนส่งมานะคะส่งมาเหมือนกับว่าเชิญชวนให้เราไปไปแบบ ไปโรงเรียนเขาพาลูกไปลงไปส่งไป ลงโรงเรียนนู้นลงโรงเรียนเนี่ยคือคือเขาก็เริ่มโปรโมทเข้ามาเนาะยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอันนี้คือสถานที่แรกนะที่พี่พี่ทารากอนจะไปดูนะคะเขาก็อยากจะไปดูว่าเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงว่าหน้าตาโรงเรียนเป็นยังไงอยู่ไกลจากบ้านเรามากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราตามไปกันเลยนะคะเดี๋ยวว่าตอนแรกเนี่ย ก่อนจะไปโรงเรียนเนี่ยเขานัดไว้ห้าโมงเย็นเดี๋ยวกะว่าจะแวะไปเปลี่ยนกาน้ำร้อนก่อนแล้วยังไงเรามาเจอกันตอน นิวกลับมานะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อนเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าเรากลับมากันที่บ้านแล้วนะคะหลังจากที่พาพี่ทารากอนไป เยี่ยมชมโรงเรียนของโรงเรียนมัธยมที่อยู่ที่อุปซอลานะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่า รู้สึกเซอร์ไพรส์ในความเป็นผู้ใหญ่ของพี่ทารากอนมากเลยดิวแทบจะไม่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ ยังไงความสงสัยเลยเพราะว่าพอเราเข้าไปนะคะ พอเราเข้าไปในเขตโรงเรียนเขาจะมีคุณครูแล้วก็คุณครูแต่ละแผนกแต่ละฝ่ายวิชานะคะแล้วก็มี พี่ๆบรรดาเด็กๆรุ่นพี่นะคะคอยต้อนรับแล้วก็เหมือนว่าเขาเขาจะเขาจะเหมือนเป็นการวางแผนกันแบบเตรียมการนะคะว่าเออเดี๋ยวจะคุยคือเขาจะแยกเลยค่ะเขาจะส่งรุ่นพี่มาคนนึงแล้วก็เป็นไกด์นำพาไปชมทุกห้องแล้วก็อธิบายว่าห้องนี้คือห้องเกี่ยวกับโปรแกรมนะฝ่ายบัญชีนะเกี่ยวกับคนที่ต้องการเรียนเกี่ยวกับฝ่ายบัญชีการเงินแล้วก็คอมพิวเตอร์แล้วก็ไปในทางดนตรี นู่นนี่นั่นเนาะเทคนิคนู่นนี่นั่น คือน่ารักมากนิวก็เดินตามดูกับน้องน้ำรินนะคะ พี่ทารากอนก็คุยกับรุ่นพี่ที่เขาเป็นไกด์แล้วก็แนะนำดูตามห้องต่างๆ พี่ทารากอนรู้สึกมีความสนใจนะคะ แล้วคุณซีเจก็ขับรถตามไปสมทบค่ะ ซึ่งพอคุณซีเจไปปุ๊บคุณซีเจเขาก็คุยกับคุณครูค่ะ คุณครูที่อยู่ที่นั่นแล้วก็ถาม ถามนู่นนี่นั่นตามสไตล์ของคุณซีเจเขานะคะ หลังจากนั้นนิวก็แยกย้ายเด็กๆ พี่ทารากอนก็กลับกับคุณซีเจนิวกับน้องเมงก็ไปที่ร้านค่ะ ไปเปลี่ยนอย่างที่นิวบอกไปเปลี่ยนอ่ากาต้มน้ำ ซึ่งพนักงานเขาน่ารักมากเลยเขาจำนิวได้เพราะเมื่อวานนิวไปซื้อ แล้วนิวก็บอกกับเขาตามความจริงว่า กาที่ฉันจะมาเปลี่ยนอ่ะเขาไม่ได้มีความผิดปกติอะไรคือ แต่ว่าเขาดีเกินไปสำหรับฉันคือแบบ ฉันชอบแบบง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องมีเสียงไม่ต้องแบบมีตัวช่วยเยอะ ซึ่งมันมันไม่เหมาะกับฉันนิวก็บอกกับเขานะคะ แล้วเขาก็ทำการจัดแจงอ่าคืนเงิน เพราะว่าเขาจะต้องคืนเงินให้นิวสองร้อย สองร้อยสวีดิชนะคะ ซึ่งนิวซื้ออันนี้มาค่ะ เป็นรุ่นรุ่นรุ่นที่นิวใช้ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าขนาดจะใหญ่กว่า เพราะว่านิวต้องการขนาดเล็กเขาบอกว่าหมด แต่นิวมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เนาะก็เลย ซื้อมาค่ะ ก็คือใหญ่ใหญ่กว่ากันไม่ไม่เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ อันที่นิวเคยมีอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ต้มมาม่า ต้มน้ำต้มมาม่าให้พี่ทารากอนและก็น้องน้ำลินค่ะ ซึ่งกล่องก็ จริงๆแล้วนิวยังไม่แกะนะนิวว่ากะว่าจะมาเปิดกล้องแล้วก็แกะพร้อมๆกัน แต่ว่าคุณสามีค่ะ คุณซีเจ คุณเธอมาถึงก็เปิดแกะเลยค่ะนิวบอกโอ๊ย จะอัดคลิปจะอัดคลิป แต่คุณเธอเปิดเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไร ก็ดูกันอย่างนี้นะ ก็เนี่ยแหละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อีกหนึ่ง ภารกิจของมนุษย์แม่นะคะ ของมนุษย์แม่ อ่าของครอบครัวมัตตนอยค่ะ นิว ต้อง standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพื่อลูกนะคะ หน้าที่นี้นิวจะทำหน้าที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคุณซีเจเรามีการตกลงกันแล้วเขาทำงานหลักเขาจะเป็นหัวหน้าในการทำงานหลักออกนอกพื้นที่ไป ออฟฟิศนู่นนี่นั่นนะคะ ส่วนนิวก็หลักๆเนี่ยคือเป็นแม่บ้านนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังว่าในการตกลงการดำเนินชีวิตคู่สำหรับนิวกับคุณซีเจนะเราตกลงกันแบบไหนในการใช้ชีวิตร่วมกันแบบไหนนะคะ แต่ณตอนนี้นิวบอกกันเกริ่นแค่แค่นิดๆค่ะว่าคือหลักๆเนี่ย นิวหน้าที่หลักคือทำหน้าที่ดูแลเด็กๆนะคะ แล้วก็ ทำอาหารที่สะอาดมีพลังงานดีๆ ให้เด็กให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ งานอย่างอื่นงานสินเชื่องานช่วยคนไทยก็คือเป็นงานเสริมเป็นงานเหมือนกับเป็นงาน ไม่อยากใช้คำว่าอดิเรกคือเป็นงานเสริมเพื่อไม่ให้นิว ยังไงไม่ใช่เพื่อไม่ให้นิวคือไม่ให้มีไม่ให้นิวเหงาประมาณนั้นนะคะคุณซีเจเขาแต่เขาไม่ต้องการให้นิวยึดติดกับงานอ่ะสินเชื่อแล้วก็ช่วยคนไทยเป็นงานหลักคือหลักๆหน้าที่นิวคือเราต้องดูแลลูกให้เขาเติบโตมาเป็นบุคลากรที่ดีของสังคมของสังคมค่ะนี่แหละค่ะก็คือครอบครัวในแบบแนวความคิดของครอบครัวมอเตอร์นอยนะคะเดี๋ยวมีโอกาสนิวจะมาเล่าให้ฟังถึง การตกลงการพูดคุยก่อนที่จะมาตกลงดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะว่านิวมีความคิดเห็นยังไงคุณซีเจมีรูปแบบในการคุยตกลงกับนิวแบบไหนนะคะที่จะมาทำหน้าที่เป็นคุณพ่อและคุณแม่ให้กับสองมอเตอร์นอยค่ะสำหรับคลิปนี้นิวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่าเริ่มไม่อยากคลิปยาวแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นิวก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง Week Story นะคะและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าโชคดีกันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย